ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ผมพูดภาษาโคราชนะครับตอนนี้อยู่อำเภอโนนสูงโคราชบ้านเองครับตอนนี้อยู่กับท่านรองผู้อำนวยการสุวลีเจริญสุขนะครับเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายงานทั่วไปนะครับตอนนี้ก็เราจะมาพูดคุยทักทายหน่อยทักทายหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับ
สุวลีเจริญสุขค่ะเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสูงศรีธานีนะคะ
ครับ ครับ
รับผิดชอบฝ่ายบริหารทั่วไปค่ะ
ครับเราจะมาคุยเรื่องสมาคมศิษย์เก่าโนนสูงศรีธานีครับ เพลินได้ดูแลอยู่ฝ่ายเนี่ยพอดีสอบถามนิดนึงครับสมาคมโรงเรียนสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนโนนสูงโรงเรียนศิษย์เก่าศรีธานีจะมีไอ้เครื่องหมายไอ้ อัญประกาศอยู่สองอัน
ค่ะ
ก่อตั้งฉบับแรก มีการเมื่อไรยังไงหรือรันงานยังไงเมื่อไรยังไง
เริ่มต้นเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 13 พศ 2512 เนี่ยนะคะ ได้มีการประชุมคณะกรรมการสมาคมศิษย์เก่า
อืม
แล้วก็ได้มอบหมายให้ท่านนายกิติศรีเพชรพงศ์ซึ่งสมัยนั้นเป็นผู้อำนวยการเป็นครูใหญ่โรงเรียนโนนสูงศรีธานีเนี่ยค่ะ แล้วก็นายวิสิตประวินวงศ์วุฒิแล้วก็นายวานประดิษฐ์ผลนะคะ
อืม
เป็นผู้ดำเนินการเสนอขอแต่งตั้งสมาคมศิษย์เก่าศรีธานีกับอำเภอโนนสูงค่ะ แล้วก็ดำเนินการต่อมาเนี่ยจนวันที่ 19 มกราคม 2515 นะคะ ก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นสมาคมที่ถูกต้องตามกฎหมายของอำเภอโนนสูงค่ะ แล้วก็พอในวันที่ 15 มิถุนายน พศ 2516 นะคะ เขาก็มีการเลือกตั้งนายก คณะกรรมการดำเนินการงานนะคะ
อืม
ชุดที่1นะคะ ก็คือคนที่ได้เป็นนายกชุดที่1ก็คือนายรื่นวิริยาภรณ์ค่ะ
รื่น
รื่นค่ะ
วิริยาภรณ์
ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ต่อมาก็จะมีการประชุมมาเรื่อยๆนะคะ อยู่มา แล้วก็มีชุดที่2พอชุดที่1เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีชุดที่2นายรื่นก็เป็น นายกสมาคมชุดที่2ค่ะ แล้วพอในปีต่อมาอีกนะคะ ต่อมาหลังจากที่เป็น2สมัยแล้วก็มีการเลือกตั้งนะคะ คนที่มาเป็นนายกคนต่อมาก็คือนางมาลีปานเจริญศักดิ์นะคะ
อืม
นางมาลีปานเจริญศักดิ์ก็เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนโนนสูงศรีธานีนี้เหมือนกัน
ครับ
นางมาลีก็ดำเนินเป็นนายกสมาคมอยู่2สมัย นะคะ2 สมัย
อืม
พอ2สมัยเสร็จก็มีการเลือกตั้งนะคะ คนที่รับช่วงต่อนะคะ ก็คือนายวิทูลม้าทอง
ครับ
นะคะ นายวิทูลม้าทองก็เป็นนายกสมาคมอยู่2สมัยเหมือนกันนะคะ พอครบ2สมัยเขาก็มีเลือกตั้งอีกส่วนปีพศนี้จำไม่ค่อยได้
ครับ
นะคะ แล้วก็มีเลือกตั้งคนที่มาเป็นนายกสมาคมคนต่อมาคือนายวิทูลชาติปฏิมาพงศ์ค่ะ
ครับ
ค่ะ นายวิทูลชาติปฏิมาพงศ์เนี่ยเป็นนายกอยู่ หนึ่งสมัยนะคะ แล้วก็มีการแต่งตั้งหรือเลือกโดยการเลือกตั้งนะคะ
ครับ
คนที่เป็นนายกชุดที่ 9 ที่ล่าสุดก็คือนายประสงค์โพมีสิริค่ะ
ครับ
เป็นนายกสมาคมนะคะ แล้วก็พอมาอยู่ช่วงที่เจอสถานการณ์โควิดนะคะนายประสงค์ก็เลยอยู่ทำหน้าที่ของนายกสมาคมเนี่ย
ครับ อืม
ประมาณระยะเวลา 10 ปีนะคะ
10 ปี
ค่ะ
ครับ
แล้วพอในปีพ.ศ. 2565 วันที่ 11 ธันวาค่ะ
อืม
เราก็มีการประชุมสมาชิกสามัญของสมาคมศิษย์เก่าศรีธานีนะคะ
ครับ ครับ
มีผู้เข้าร่วมประชุมก็จำนวน เกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกนะคะ
ครับ
แล้วก็มีการเลือกตั้งนายกสมาคมนะคะ ก็ได้ท่านธัญพัฒน์วัชรินทร์รัตน์นะคะ เป็นนายกสมาคมชุดที่
อืม
10 แล้วก็เป็นชุดที่ปัจจุบันนะคะ เราก็ได้ดำเนินการที่ ส่งเอกสารนะคะไปที่จังหวัดนะคะ
อืม
เพื่อแต่งตั้งประกาศแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารสมาคมชุดที่
อืม
10 ซึ่งทางจังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็ได้แต่งตั้งเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2566 นะคะ เป็นการประกาศคณะกรรมการบริหารสมาคมศิษย์เก่าศรีธานีค่ะ
อืม
โดยมีคณะกรรมการทั้งสิ้น 15 ท่านนะคะ มีท่านนายกธัญพัฒน์วัชรินทร์รัตน์นะคะ เป็นนายกสมาคมนะคะ อุปนายกคนที่ 1 ก็คือท่านชินรงค์ขอเหนียวกลาง อุปนายกท่านที่ 2 นะคะ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสูงศรีธานีโดยตำแหน่งค่ะ แล้วก็ตำแหน่งเลขานะคะ ก็เป็นรองผู้อำนวยการที่ทำหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับงานสมาคมศิษย์เก่าค่ะ
ครับ
แล้วก็แต่งตั้งคณะกรรมการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยนะคะ เฮรัญญิกนะคะ เฮรัญญิกก็คือรองที่ทำหน้าที่ในการดูแลรักษาฝ่าย งบประมาณนะคะทำหน้าที่เป็นเฮรัญญิก แล้วก็มีตัวแทนของคณะกรรมการศิษย์เก่าหนึ่งท่าน แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่การเงินของโรงเรียนหนึ่งท่านนะคะ เป็นผู้ช่วยเฮรัญญิกค่ะ
อืม
แล้วก็มีฝ่ายงานประชาสัมพันธ์นะคะ แล้วก็มีฝ่ายปฏิคมนะคะ แล้วก็มี ที่ปรึกษาทางกฎหมายก็ได้ท่านวิทูลม้าทองนะคะทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาทางกฎหมาย
อืม
ส่วนผู้ตรวจสอบบัญชีนะคะ ก็คือคุณครูยุพินเพ็ญจันทร์นะคะ ตรวจสอบทรัพย์สินรายการของสมาคมนะคะ เพื่อรายงานให้กับทางอำเภอแล้วก็ทางจังหวัดทราบนะคะ เป็นการตรวจสอบทุกปีค่ะ ค่ะ อันนี้คือรายละเอียดคร่าวๆของสมาคมศิษย์เก่าศรีธานีค่ะ
โอ้ สรุปว่าเดี๋ยว นายกนี่มี6คนไหมที่ฟังอยู่หนึ่งนั่นท่าน
ค่ะ ท่านรื่น
ผู้ชายเนาะ
ค่ะท่านรื่น
รื่นรม
รื่นเฉยๆค่ะรื่นวิริยาภรณ์
รื่น รื่นวิริยาภรณ์สอง
สองท่านมาลีปันเจริญศักดิ์ค่ะ
มาลีเป็นผู้หญิงเนาะนางสาวมาลีบรรเจริญศักดิ์
ค่ะ นางค่ะ
นางมาลีบรรเจริญศักดิ์สาม
ค่ะ สามท่านวิทูลม้าทอง
วิทูลมาทอง
ค่ะ
สี่
สี่ท่านวิทูลชาติปฏิมาพงศ์ค่ะ
วิทูลชาติปฏิมาพงศ์
ค่ะ
ห้า
ห้าท่านประสงค์โพมีสิริ
ประสงค์พรหมีศิริหก
ท่านธัญพัฒน์วชิรินรัตน์คนปัจจุบัน
ครับวันนี้วันที่21 21ครับสิงหาคม2566นะครับก็ นับถึงการเดินทางสมาคมของเรา2000วันที่19กันยา
19 มกราคม
19 มกราคม 2515เดินทางมาถึงวันนี้วันที่21สิงหา66ก็จะมีนายกอยู่6ท่านโอเคก็อันนี้เป็นเรื่องเล่าเรื่องราวของโรงเรียนโนนสูงศรีธานีซึ่งก่อตั้งตั้งแต่วันที่
2515 ค่ะ 10
เปิดเรียนวันที่
ก่อตั้ง 29 กันยา 2461
29 กันยา 2461ซึ่งโรงเรียนอนุมัติให้ตั้ง 2459 นะครับบนผืนดินตรงนี้ตัวนี้10ไร่นะครับแล้วก็มีฝั่งอนุรวมกับศรีธานีเก่าเองเรียนโนนสูงมาผสมกันตอนนี้ก็เลยเป็นชื่อโนนสูงศรีธานีครับก็ขอบคุณท่านรองด้วยกันเดี๋ยวถามนิดนึงการที่ มันเป็นประกาศหรือเป็นข้อบังคับ
การแต่งตั้งเป็นประกาศค่ะ
ครับ เป็นประกาศเนาะ
เป็นประกาศการประกาศคณะกรรมการบริหารนะคะ
อืม
ส่วนรายละเอียดนี้นะคะข้อมูลแต่ละหมวดเนี่ยเป็นข้อบังคับของสมาคม
อืม
เพราะว่าการที่เราจะจดทะเบียนเป็นสมาคมได้จะต้องมีข้อบังคับนะคะว่า
ข้อบังคับ
ค่ะมีข้อบังคับแล้วก็มีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนว่าเราดำเนินการแบบไหน
อืม
แล้วก็มีคณะกรรมการโดยที่เราเขียนนะคะ ข้อบังคับเนี่ยตั้งแต่ ที่ท่านที่ขอมาก็คือปีพ.ศ. 2515 นี้นะคะ ก็เป็นข้อบังคับมา ส่วนในปีพ.ศ. 2565 นะคะ ทางที่ประชุมนะคะ ก็ได้แก้ไขข้อบังคับบางข้อที่ไม่ทันสมัย เช่น การเก็บค่าสมาชิกนะคะ เมื่อก่อนเราก็เก็บ
อืม
5 บาทนะคะ
เดี๋ยวดูดิเก็บ
ตอนนี้เก็บเป็นเพิ่มเป็น
ไม่ดูไม่ออก
20 บาท
ใช่ไหม
นะคะ จากปีหมู่ค่าบำรุงนะคะ จาก 5 บาทก็เป็น 10 บาทนะคะ
นี่ปีละ10 บาท
ค่าบำรุงสมาชิกปีละ 20 บาทนะคะส่วนตลอดชีพก็
ครับ
300 ค่ะ ใครที่สมัครตลอดชีพก็ 300
ตอนนี้มีที่รวมข้อมูลไว้มีประมาณเท่าไหร่สมาชิก
สมาชิกที่เป็น ตลอดชีพนะคะ100 กว่าท่าน ตั้งแต่ที่ผ่านๆมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2515
เด็กน้อยเราเนี่ยเป็นสมาชิกไหมหรือเป็นในตำแหน่ง
มีเป็น
เป็นโดยนัยยะในข้อบังคับใช่ไหม
ค่ะ คือตอนนี้สมาชิกที่เราให้สมัครเริ่มเราเริ่มบูรณาการตั้งแต่ปีที่แล้วปี 2565 เชิญชวนคุณครูในโรงเรียนเราเนี่ยนะคะสมัครก็คุณครูบางท่านก็สมัครตลอดชีพคุณครูบางท่านก็สมัครรายปีนะคะ
65 ครับ อืม อืม
ส่วนนักเรียนนะคะตอนนี้นักเรียนเนี่ยเรายังว่าจะประชุมของคณะกรรมการบริหารสมาคม
อืม รอฟังก่อนครับผม
ชุดใหม่ค่ะค่ะจะให้นักเรียนเข้า
ครับวันนี้ โอ้ก็ถือว่าการเดินทางของสมาคมศิษย์เก่าศรีธานีตอนนี้ยังมีเอกเครื่องหมายอัญประกาศอยู่ไหม
มีอยู่ค่ะยังไม่หายไป
ยังมีอยู่เนาะ เครื่องหมาย สมาคมศิษย์เก่าศรีธานีก็ยังมีการเดินทางอยู่เรื่อยๆตลอดเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นสมาคมที่เข้มแข็งเราเดินทางต่อเนื่องอยู่ยาวนานนะครับเพราะว่าโรงเรียนเราตั้งมา 105 ปี
105 ปีในปี ค่ะ
ปี5หรือ6
105 ปีในปี66นี้ค่ะ
6 605 ปีเพราะนั้นก็เดินการเดินทางยาวไกลยาวนานมากเป็นลำดับที่สองของจังหวัดนครราชสีมาแต่เขาให้อีกโรงหนึ่งก่อนเราเลยกลายเป็นลำดับที่3นม3ครับก็ขอบคุณท่านรองผู้อำนวยการเพิ่มเติมไหม
แล้วก็ อยากจะขอบคุณนะคะที่คือในปีที่ผ่านมาเราได้รวบรวมนะคะระดมทรัพยากรจากสมาคมศิษย์เก่าหรือศิษย์เก่าในแต่ละรุ่นนะคะ
ครับ อืม
เราก็ได้ยอดเงินที่บริจาคเป็นผ้าป่าเพื่อการศึกษาเนี่ยจำนวน1,800,000 บาทนะคะ
อืม
แล้วเราก็ได้นำเงินมาพัฒนานะคะ อาคารเรียนหลังใหม่ของเรานะคะตอนนี้อาคารเรียนหลังใหม่ของเราเนี่ยนะคะมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะไม่ว่าจะเป็นระบบอินเทอร์เน็ตนะคะพัดลมครอบคลุมทุกห้องเรียนนะคะตอนนี้เราก็ยังมีกล้องวงจรปิดครอบคลุมทุกห้องเรียนนะคะเราทำถนนที่จากเมื่อก่อนที่เรามีอาคารเรียนหลังใหม่แต่ว่าถนนของเรายังเป็นดินอยู่ตอนนี้เราก็มีถนนคอนกรีตนะคะถือว่าเราได้ระดมทรัพยากรจากทุกท่าน
อืม
ที่ได้ร่วมบริจาคให้กับ โรงเรียนโนนสูงศรีในวันก่อตั้งโรงเรียนครบรอบ104 ปีเมื่อวันที่ 29 กันยายน พ.ศ. 2565 ที่ผ่านมา ก็ขอขอบพระคุณทุกท่าน ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอลาท่านรองผู้อำนวยการให้ข้อมูลอู้ดีมากอะเยี่ยมเลยหญิงเหล็กแห่งศรีธานีณบัดนาวตอนนี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับ